วันนี้นะคะครูมาชวนคิดเกี่ยวกับเรื่องว่า เอ๊ะ ทำไมนะคะแต่ละคนเรามีความคาดหวังว่าเป้าหมายเราคืออยากเป็นเศรษฐีอยากมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ ทำงานหาเงินมาได้มาเท่าไหร่ก็ไม่รวยสักทีนะคะ บางครั้งเราก็ลืมนึกไปว่ามันอาจจะเกิดจาก กับดักในใจเรานะคะเกี่ยวกับการเงินนะคะ วันนี้ครูจะมาชวนคิดเรื่องเหล่านี้นะคะว่าให้คุณลองไปนึกดูว่า คุณมีบาดแผลอะไรเกี่ยวกับการเงินหรือเปล่านะคะ สิ่งที่ครูจะนำเสนอในวันนี้นะคะเรื่องบาดแผลในการเงินนะคะให้ดูคุณลองนึกดูนะคะว่าทำไมจิตใต้สำนึกเรานะคะหรือจิตสำนึกเราเนี่ย ถึงเรารู้สึกว่าเราไม่รวยนะคะทำให้ เราไม่รวยสักทีนะคะไม่ว่าเราจะ ได้เงินมาจากการทำธุรกิจมากแค่ไหนเราก็ไม่เคยเก็บมันอยู่นะคะ ให้นึกอย่างนี้นะคะให้นึกย้อนไปถึงอดีตนะคะครูก็เคยนึกเหมือนกันนะคะในประเด็นนี้นะคะว่า สมัยก่อนนะคะเราอาจจะเติบโตมาจากครอบครัวนะคะที่ ปลูกฝังความคิดเรานะคะว่า เวลาที่เราอยากได้อะไรสักอย่างนะคะพ่อแม่เรานะคะมักจะบอกเราว่า เราไม่มีเงินซื้อหรอกซื้อไม่ได้นะคะสิ่งเหล่านี้ที่เราได้ยินมาตั้งแต่เด็ก มันสั่งสมประสบการณ์ในชีวิตเรานะคะทำให้เราเป็นคนขาดแคลนทางด้านการเงินนะคะเพราะว่าสิ่งเหล่านี้คำพูดเหล่านี้ นะคะมันฝังลงในจิตใต้สำนึกของเราค่ะว่า เราไม่มีเงินนะเราเป็นคนขาดแคลนนะคะเพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ที่คุณนึกว่าคุณอยากได้อะไรสักอย่างนะคะมันจะเกิดความคิดว่าคุณมีเงินไม่พอหรือเวลาที่คุณใช้จ่ายเงินออกไปคุณจะรู้สึกว่า คุณจะมีเงินไม่พอใช้ นี่แหละค่ะ คำว่าขาดแคลนที่มันเกิดขึ้นในใจนะคะ ทีนี้มันก็มีเกิดความคิดว่าแล้วเราจะทำยังไงกับมันนะคะ เราสร้างใหม่ได้ไหมเราสร้างได้ค่ะ ความคิดพวกนี้มันอยู่ในจิตใต้สำนึกของเราถูกไหมอย่างที่ครูบอกเพราะฉะนั้นเราแค่เปลี่ยนแค่นั้นเองค่ะเพราะเป็นความคิดของเรานะคะว่า เราเหมือนเราเปลี่ยนความคิดพลังงานภายในเราใหม่นะคะแทนที่เราจะรู้สึกขาดแคลนตลอดเวลานะคะ ให้เรารู้สึกเปลี่ยนความคิดเราใหม่นะคะค่อยๆใส่ความคิดใหม่เข้าไปว่าเรามั่งคั่งร่ำรวยเราเป็นเศรษฐีนะคะทุกครั้งที่ใช้จ่ายเงินไม่ต้องรู้สึกว่า เราจะไม่มีเงินพอใช้นะคะให้คิดเสมอว่าเราซื้ออะไรก็ได้เรามีเงินมากพอนะคะสิ่งเหล่านี้เวลาเราทำแรกๆเราอาจจะรู้สึกแปลกๆนะคะเพราะว่ามันขัดกับความคิดที่เรามีมาตั้งแต่อดีตมีมานานหลายปีตั้งแต่พ่อแม่เราสอนกันมาถูกไหมคะแต่ว่าให้เราหัดทำเรื่อยๆเปลี่ยนความคิดเราเรื่อยๆอะค่ะ มันทำให้เรียกได้ว่ามันเป็นการแฮกสมองนะคะทำให้เรา สร้างตัวตนใหม่ของเราขึ้นมานะคะ เมื่อเราสร้างมันขึ้นมานะคะ ความคิดเราจะเริ่มเปลี่ยนนะคะ เราทำเรื่อยๆ เราจะรู้สึกเองว่าตัวเราไม่ได้ขาดแคลนนะคะ เมื่อพลังงานเราดีนะคะ เราก็จะสร้างสถานการณ์ผู้คนหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ไปดึงดูดเงินเข้ามาในชีวิตเรานะคะ สิ่งเหล่านี้ความคิดเหล่านี้นะคะ มันเป็นบาดแผลในใจจิตใต้สำนึกของเรานะคะ ซึ่งเราต้องย้อนมาดูตัวเราว่า สิ่งเหล่านี้มันเป็นบาดแผลในใจเรานะ มันถึงได้ทำให้ชีวิตเราก้าวไปไม่ถึงคำว่ามั่งคั่งร่ำรวยที่เราปรารถนาสักทีนะคะ ครูอยากให้ทุกคนไปฝึกลบบาดแผลพวกนี้ออกจากในใจนะคะ สร้างความคิดใหม่ๆเข้าไปในจิตใต้สำนึกของเรานะคะ แล้วชีวิตคุณมันจะดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ มันไม่ได้หมายความว่าเราสร้างแล้วมันจะเกิดขึ้นเลยนะคะ มันจะต้องฝึกไปเรื่อยๆนะคะ แล้วผลลัพธ์ หลักฐานต่างๆ มันจะเข้ามาในชีวิตคุณให้คุณเห็นเองว่าคุณรวยขึ้นไหมนะคะ สถานการณ์ผู้คนต่างๆมันจะเปลี่ยนนะคะ ครูก็อยากให้ทุกคนฝึกไปพร้อมๆกับครูนะคะ เรามาดูกันว่าปี สองพันยี่สิบห้า ปีหน้าเนี้ยใครจะฝึกการเป็นเศรษฐีได้เร็วกว่ากันนะคะ อ่า ใครไปฝึกแล้วได้ผลยังไงเนี่ย คอมเมนต์ในคลิปของครูได้นะคะ มาแบ่งปันประสบการณ์กันนะคะว่ามีเพื่อนที่ไปทำแล้วได้ผลไหมนะคะ สวัสดีค่ะ